สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับเนี่ยครับพาไปดูเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นอยู่ในโลกออนไลน์อีกเรื่องหนึ่งขณะนี้นะครับ เป็นเรื่องระหว่างไรเดอร์นะครับส่งอาหารกับทางเจ้าของร้านครับเนี่ยครับกลายเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์นะครับหลังที่เจ้าของร้านรายหนึ่งเนี่ยเขาเจอไรเดอร์นะครับฝากเขียนข้อความฝากไว้นะครับ บอกเลยครับว่าอย่าให้เจอเป็นครั้งที่สองนะครับในเขียนใส่กระดาษไว้นะครับ ประเด็นดราม่าที่ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเนี่ยต่างมาแสดงความเห็นกันนะครับ หลังจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารครับ เปิดขายผ่าน Delivery นะครับ โพสต์ภาพข้อความที่ได้รับจากพนักงาน Grab รายหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าเขียนข้อความฝากไว้ว่า ปิดร้านกรุณาปิดแอปด้วย ลูกค้าเขาสั่งเข้ามา คนขับมาถึงก็เสียเวลา อย่าให้เจอเป็นครั้งที่สองนะครับ นี่เขียนใส่กระดาษนะครับ ใช้ปากกาเขียนด้วยลายมือเลยนะครับ ผู้ใช้ Facebook เนี่ยเขาก็โพสต์ข้อความระบุว่าอย่าให้เจอเป็นครั้งที่สอง ถ้าเจอแล้วจะทำไร อืม สงสัยจัง เขียนแบบนี้เข้าข่ายคุกคามไหม ใครอยู่กลุ่มไรเดอร์ฝากคำถามทีจาก Grab Rider แบบนี้แจ้งความได้ไหมคะ นี่นะครับ เจ้าของร้านเขาก็ไม่พอใจเหมือนกันหลังจากถูกเขียนข้อความจากไรเดอร์แบบนี้นะครับ ขณะที่พี่ Grab อีกคนก็บอกว่าแจ้งต้นสังกัดไปก็ไม่ช่วยอะไร เพราะคนขับเป็น partner แจ้งความก็ลงบันทึกประจำวันค่ะ ขณะเดียวกันนะครับ หลังจากที่ภาพดังกล่าวเนี่ยถูกโพสต์ลงบนโลกออนไลน์ไปนะครับ มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลายแง่มุมครับ บางส่วนก็มองครับว่าเจ้าของร้านเนี่ยมีความผิดเหมือนกัน ที่ไม่ยอมปิดแอปพลิเคชัน หลังจากที่ปิดร้านแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ บางส่วนก็มองว่าการเขียนข้อความของไรเดอร์รายนี้เนี่ยในลักษณะนี้เนี่ยอาจจะเข้าข่ายคุกคาม แล้วก็เป็นพฤติกรรมที่หลายคนเนี่ยมองว่าไม่เหมาะสมเป็นอย่างมากนะครับ ความคิดเห็นบางส่วนจากชาวเน็ตก็มองกันอยู่แบบนี้นะครับ ทุกคนคิดว่ายังไงครับ ถ้าอาจจะมีความผิดทางเจ้าของร้านเนี่ยถ้าไม่ปิดแอปเนี่ยร้านมันก็จะยังเปิดอยู่ ถือว่าเปิดให้บริการนะครับ แล้วลูกค้าก็สั่งไรเดอร์เขาก็ไปรับ ปรากฏว่าร้านปิดแล้วนะครับไรเดอร์ก็ไม่พอใจเสียเวลา หัวเสียครับหัวร้อนเขียนข้อความฝากถึงร้านไปเลยว่า ถ้าปิดแล้วปิดร้านแล้วปิดแอปด้วยเสียเวลาทำมาหากินนะครับ แล้วก็อย่าให้เจอครั้งที่สองนะ ทางเจ้าของร้านเขาก็เห็นอย่างนี้ก็ไม่พอใจครับทำไมต้องมาเขียนข้อความข่มขู่ต่อว่ากัน ก็ได้มีการนำเรื่องราวนี้เนี่ยมาโพสต์ในกลุ่มบรรดา Grab นะครับที่วิ่งไรเดอร์เดลิเวอรี่อาหารเนี่ยถึงเรื่องนี้ว่าจริงๆเนี่ยทำได้ไหมมาโพสต์ข่มขู่กันแบบนี้ ชาวเน็ตก็เห็นด้วยว่าทางร้านเนี่ยก็อาจจะผิด แล้วก็ทางไรเดอร์เนี่ยก็อาจจะผิด เพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่อาจจะเข้าข่ายคุกคามเอ่อทางร้านที่เปิดบริการขายของผ่าน Delivery นะครับ ใครเคยเจอหรือว่าใครที่เป็นผู้ประกอบการร้านอาหารหรือว่าขับ Grab เนี่ยไรเดอร์เนี่ยลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับว่าเคยเจอเคสแบบนี้ไหมหรือว่าเคสแบบนี้เนี่ยประเด็นปัญหาดราม่าแบบนี้เนี่ยควรจะแก้ไขปัญหาอะไรยังไงที่ต้นสายปลายเหตุนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ